สูตรไก่ป๊อบหน้าโรงเรียนค่ะสร้างรายได้ทอดจังไดเก็ดขนมปังบ่ร่วงเรามาดูกันนะคะ นี่แม่ตุ๊กได้ส่วนอกมาเด้อค่ะพอดีเพิ่นมีหนังมีพังผืดเนาะแม่เจ้าเลาะออกเลยค่ะให้เหลือแต่เนื้อเพิ่นอ่าการหั่นนี่เนาะจ้าเนาะบางคนเพิ่นก็หั่นเป็นลูกเต๋าแต่แม่ตุ๊กก็สิพยายามเอาให้เป็นริ้วเด้อจ้าเด้อคันนี้แม่ตุ๊กสิหมักไก่เด้อจ้าอ่า มีอยู่แค่สามอย่างเลยค่ะน้ำตาลทรายค่ะอันนี้แม่บอกพิกัดบ่ได้เลยค่ะแต่ว่าบ่ได้ใส่หลายแค่นั้นแหละค่ะเป็นน้ำมันหอยเด้อจ้าเป็นซอสฝาเขียวเด้อจ้า บัดที่นี่แม่สิบ่ใส่พริกไทยเด้อค่ะผู้ใดเพิ่นไปเฮ็ดขายหน้าโรงเรียนมีเด็กน้อยกินเด็กอนุบาลเด็กน้อยนะคะเพิ่นจะกินบ่ได้เนาะมื้อเจ้าบางคนก็เหม็นเด็กน้อยนะบางคนก็เผ็ดค่ะแม่ก็เลยบ่เลือกที่จะใส่แม่สิมักไว้ประมาณสิบนาทีเด้อค่ะมาผสมแป้งกันเด้อจ้ามื้อนี้แม่ตุ๊กใส่แป้งทอดกรอบการผสมแป้งนี่มื้อเจ้าแม่ก็บ่บอกพิกัดเด้อจ้าให้เฮาเมืองว่าของที่เฮาจะทอดน่ะหลายบ่ความเข้มข้นก็อย่าจางหลายมื้อเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวจางไปแป้งจะบ่เกาะเนาะจ้าเนาะ ผสมไปเมืองไปเด้อจ้า เฮาบ่ปรุงรสอีกแล้วเด้อมื้อเจ้าในแป้งนี่ นี่เด้อจ้าความหนืดของแป้งอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ามื้อเจ้าแล้วแม่ก็จะเอาไก่ลงเลยเด้อจ้า อ่าแล้วแม่ก็สิเทขนมปังออกมาคลุกมื้อนี้แม่ชุบเกล็ดขนมปังเด้อจ้าข้อดีก็คือทำให้อาหารน่ะน่ากินแล้วก็อาจจะกรอบก็หอมก็ก็ได้จ้ะแล้วก็บ่ด้านเด้อมื้อเจ้าเกล็ดขนมปังเพราะเพิ่นไปทอดเพิ่นจะฟูเนาะอันนี้แม่ก็สิชุบเด้อจ้าพี่น้องกดเบาๆตบเพิ่นเบาๆอย่าไปกำแห้งเด้อจ้ะเดี๋ยวเพิ่นจะด้านแม่มื้อเจ้าแม่ห่วงแต่เรื่องด้านนี่ล่ะ ถึง อ้าวแม่ตุ๊กคลุกเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วบัดนี้สิเอาไปแช่ตู้เย็นจักยี่สิบนาทีเด้อค่ะเป็นหยังแม่จังค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นบัดนี้ แม่อยากให้แป้งกับไก่น่ะเพิ่นเซ็ตโตเพิ่นกำลังเกาะกันค่ะพอไปโดนความเย็นนี่เพิ่นจะเกาะกันเนาะมื้อเจ้าแล้วเวลาทอดเพิ่นคือสิฟูสวยงามเฮามาเบิ่งกันอีกทีนึงเด้อจ้าเด้อไปก่อนแล้วห้องฟิตธรรมดาเอ้ยห้องธรรมดานะคะบ่แม่นห้องฟิตเด้อ บัดนี้แม่ตุ๊กสิมาทอดไก่ป๊อบเด้อจ้าไฟกลางกระทะร้อนก็คือหยังบัดนี้ใช้ไฟกลางแต่ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะจ๊ะมื้อเจ้าเอาลงเลย เอาให้แป้งกับไก่เซ็ตโตก่อนเด้อจ้ะ ถ้าคนตอนนี้จะแตกเนาะ อืม เป็นสีทองเด้อมื้อเจ้าจ้ะแม่จะเคล็ดลับบ่ให้ขนมปังน่ะร่วงออกจากชิ้นไก่เฮาเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณยี่สิบถึงสี่สิบนาทีเด้อจ้านี่ล่ะมันของแม่นี่ขนมปังบ่ร่วงเลยมื้อจ้ะ ทองบ่ต้องทอดน้ำเด้อจ้าขนมคือเมนูนี่นะ สามารถเฮ็ดขายได้หน้าโรงเรียนเด้อค่ะเด้อสั่งรายได้ในตลาดนัดหน้าโรงเรียนหลายอย่างเลยค่ะ สูตรของแม่เนี่ยไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเพราะว่าแม่มักไก่ลูกการลงทุนก็จะลดต้นทุน เต้าให้มึงเด้อจ้าเห็นบ่ เศษขนมปังแม่ร่วงน้อยมากค่ะมื้อเจ้านี่แหละค่ะเคล็ดลับคือการเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะยี่สิบถึงสี่สิบนาทีเน้นเลยแช่ให้ได้มื้อเจ้าแล้วก็บ่เปลืองน้ำมันแล้วก็บ่เป็นงานภาระหลายที่จะมาซ้อนถิ่มช้อนถิ่มเนาะค่ะแม่แม่จะบีให้เมืองเด้อจ้ามื้อเจ้าคุณน่ะ อู้ ไก่นุ่มข้างในข้างนอกกรอบปลาจิบกินเราได้นี่ลูก อือหือนุ่ม เค้กขนมปังลูก มันได้เปรียบตรงนี้เนาะมันไม่เหมือนแป้งนะลูก
จ้ะ ใช่มันกรอบ
อืม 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 อืมเป็นการสั่งรายได้ตามตลาดนัดหนาโรงเรียนเนาะค่ะเนาะอีกบ่กี่มื้อก็สิเปิดเทอมแล้ว คุณแม่ทั้งหลายเตรียมจัดออเดอร์เลยนะคะ เมนูเลยนะคะ
อืม